มูลสัตว์ที่ยังไม่ได้หมักทำไมบางคนใส่งาม บางคนใส่แล้วร่วง ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมาพูดถึงประเด็น พวกขี้วัวพวกมูลสัตว์ต่างๆเนาะ ที่เอามาใส่ต้นทุเรียนเล็ก ทำไมบางคนใส่แล้วงามจัง <laughs> แล้วทำไมบางคนแล้วใส่แล้ว ใบไม้ทรุดลง หลายคนชอบให้เหตุผลว่ามันเป็นเชื้อราเนาะถ้าไม่ได้หมักมันจะเป็นเชื้อรา ก็จริงส่วนหนึ่งเนาะที่ผมสังเกตก็คนโบราณและคนแต่เนี้ยละแวกบ้านผมลานสกาเนี่ยเขาก็ใส่กันแบบไม่ต้องหมักเนาะ จริงๆแล้วต้นทุเรียนโตใส่ได้เนาะเพราะว่ารากเขาสมบูรณ์แล้วส่วนทุเรียนเล็กนี่ ประเด็นหลักสำคัญคือรากร้อน <laughs> พวกมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้หมักนี่ มันจะไปหมักต่อในหลุมเนาะพอไปเจอน้ำเจออะไรเข้าเดี๋ยวมันก็เกิดความชื้นเกิดกระบวนการหมักของจุลินทรีย์เนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนร้อนแล้วการที่ ทุเรียนออกยอดเนี่ย ก่อนที่มันออกยอดเนี่ยมัน <laughs> สร้างรากอ่อนขึ้นมาก่อนนะ สร้างรากขึ้นมาใหม่ก่อนแล้วก็ เนี่ยพอเราไปใส่ตอนที่ยอดอ่อนๆเนี่ยกระบวนการหมักเนี่ยมันจะทำให้ ปลายรากอ่อนๆที่เพิ่งแทงออกมาเนี่ยเมื่อสัมผัสกับไอ้นี้ ความร้อนที่เกิดจากกระบวนการหมักเนี่ยมันจะทำให้รากเนี่ยรากใหม่ๆที่ยื่นออกมาเนี่ยเปื่อยดำได้ง่าย พอเปื่อยดำ ไหม้เนาะไหม้เสร็จก็ใบก็ไหม้ด้วย ครับก็ สำหรับต้นเล็กๆนี่ก็แนะนำว่าให้หมักก่อน ประมาณเดือนกว่าๆครับ หายร้อนแล้วก็ ค่อยเอามาใช้ มันจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อราด้วย แต่จริงๆแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นในทันทีถ้าไม่ได้หมักถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่รากอยู่ มันจะทำให้รากเส้นนั้นร้อนแล้วก็ดำ เมื่อดำเสร็จก็ดูดไม่ได้ <laughs> ก็ไปกระทบกับใบใบก็ใบไหม้ เกิดอาการเค็มปงเค็มปุ๋ยจริงๆแล้วมันคือความร้อนจากการหมักเนาะ เนี่ยถ้าปุ๋ยที่หมักแล้ว มันเคยร้อนมาแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับไปร้อนต่อเนาะ บอก ขี้วัวแห้งเอาไปทำให้มันเก่าก่อนแห้งอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ผ่านการหมักอ่ะมันก็ยังร้อนเนาะ <laughs> ถ้าไม่เคยร้อนทีนี่แม้จะเอาไปตากแดดก็แล้วแต่ ถ้าไม่เคยร้อนทีพอมาเจอน้ำเดี๋ยวมันก็ร้อนจากกระบวนการหมักใหม่เนาะแต่ถ้าหมักเสร็จแล้วเนี่ยหมักสมบูรณ์แล้วเนี่ย ถึงแม้จะเป็นก้อนอย่างเงี้ย ถึงเอาไปใส่โคนทุเรียนอย่างเงี้ยมันก็ไม่กระทบรากนะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าปุ๋ยชนิดไหนแล้วก็อย่าใส่ชิดโคนซะทีเดียวเนาะ ขยับเพื่อล่อรากดีที่สุด ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ให้เผื่อรอบๆนอกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่าเนาะสำหรับต้นทุเรียนเล็ก ให้ได้สักยอดก่อนนะถึงจะให้เนาะให้ได้สักยอดแล้วก็ยอดอ่อนเนี้ยกลายเป็นใบเพสลาดก่อน การที่ยอดแรก สร้างนี่ มันมาจากรากอย่างลึกมันทำงานนะสร้างรากอย่างลึกก่อนรากข้างยังไม่ออกรากอย่างลึกสร้างมันก็จะสร้างยอดนี้พอสร้างยอดนี้เสร็จพอยอดนี้เป็นใบเพสลัดขึ้นไปเนาะเริ่มปรุงอาหารได้เมื่อใบแก่ขึ้นแก่ขึ้นสะสมน้ำตาลอะไรได้ก็ เอามาสร้างรากใหม่ สร้างรากใหม่ก็มายื่นออกข้างแล้วทีนี้นะทยอยออกข้าง การใส่ปุ๋ยในทุเรียนครั้งแรกเนี่ยยอดแรกอย่าเพิ่งไปใส่ <laughs> ยังไม่จำเป็นเนาะเพราะยังไงก็แล้วแต่รากอย่างลึกอะดินอะไรก็ได้ไม่ต้องร้องก้นลงก้นหลุมมันอย่างได้ทั้งนั้นเนาะ ได้ทุกดินเนาะ ขอให้ดินแน่นๆไม่ต้องไปดินหลวมดินอะไรที่อุ้มนุ่งอุ้มน้ำเนี่ยมันจะทำให้ รากอย่างลึกสร้างนานกว่าจะสร้างฮะ <laughs> มันจะเปื่อยซะก่อนนะครับรากขดที่ท่านตัดรากขดมันจะเปื่อยซะก่อนแผลนั่นจะเปื่อยซะก่อนแล้วก็ทำให้ต้นทรุด รักษาระดับน้ำในดินไว้อย่าให้มันแฉะเกินไปเนาะจะได้สร้างรากนั้นง่ายๆแล้วก็ เมื่อมีรากนั้นเสร็จก็ได้ยอดพอได้ยอดเสร็จยอดใบแก่มีแป้งเหลือก็ส่งน้ำตาลมาให้สร้างรากข้างหลังจากใบเนี้ยแก่ ถ้าจะให้ปุ๋ยก็ ให้เผื่อเนาะ ก็เคยทำคลิปไว้แล้วก็ให้เป็นจุดเป็นหย่อมเป็นกองเป็นกองไปเนาะใส่ตั้งบนฟางเนี่ยเป็นกองเป็นกองไป ใส่ที่รากยังมาไม่ถึงเนี่ยตั้งเป็นกองเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ จะกี่จุดก็ได้แต่ว่าเว้นที่ให้ รากเส้นอื่นได้อิสระบ้างเนาะ มันจะได้หลบจากความร้อนเนี่ยได้หลบได้ถ้า หวานอย่างเงี้ย ถ้าเป็นมูลสัตว์ที่ไม่ได้หมักถ้ามันร้อนมันร้อนรอบเลย ร้อนรอบเลยมันก็เป็นอะไรที่จะกระทบรากนะ ที่คนโบราณ เขาไม่ใส่ตอนที่ยอดอ่อน <laughs> ไม่ใส่ปุ๋ยตอนยอดอ่อนเพราะเขาเจอมาแล้วเนาะเพราะว่ารากมันก็อ่อนด้วยรากอ่อนเนี่ยไปเจอกับความร้อนของปุ๋ยของอะไรเนี่ยมันจะทำให้ กระทบ มันจะทำให้รากอ่อนมันไหม้เพราะรากอ่อนไหม้ก็ไปชะงักไปกระทบกับใบแก่ ใบแก่ก็ไหม้ด้วย <laughs> ปุ๋ยมูลสัตว์ มันจะทำให้รากร้อนจากกระบวนการหมักเฉยๆ แต่ว่าเชื้อรานี่ไม่ว่าหมักหรือไม่หมักแหละ <laughs> ถ้าเกิดว่ารากไหม้เปื่อยดำแล้วมันจะมีแผลที่ขอบใบหรือปลายใบ ปลายใบไหม้มันมีแผล เชื้อรามันก็อยู่ปกติทุกที่ทุกดินอยู่แล้ว <laughs> มันก็มีประจำตัวของทุกดินอยู่แล้ว เมื่อน้ำแฉะๆเดี๋ยวมันก็มาเข้าแผล มีทางให้เข้ามันก็เข้าแผลที่ใบ ครับ ถึงแม้ไม่ใส่มูลสัตว์เลยมันก็มานะ บางคน ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย มันก็มานะถ้ามีแผลที่ใบ ครับมากับอากาศได้มาได้หมดเนาะหลังฝนตกเนี่ยพวกราน้ำค้างราใบจงใบจุดมาได้หมดเข้าได้หมดทางพงทางแผลรอยแมลงปากดูดกัดอะไรเนี่ย มีผงมีแผลเนี่ยมันก็เข้าได้ง่ายๆว่าหมักก่อนดีเพราะนอกจากว่าร้อนแล้วไม่ร้อนอีกแล้วมันก็จะจุลินทรีย์ตัวดีๆเข้าไปอยู่เนาะ จุลินทรีย์ตัวดีๆเข้าไปอยู่เยอะตัวร้ายมันก็ไม่อยู่ครับนั่นมันก็จะปลอดภัยจากราไม่เอารามาเพิ่ม จริงๆแล้วรามันมีทุกที่แหละมีอยู่เดิมๆมากับดินเดิมๆดินแดงๆอะไรแล้วมันก็แถมมาให้ด้วยเนาะ เนี่ยมันเป็นทั้งบ้านทั้งที่อยู่อาศัยเป็นอาหารแหล่งอะไรให้จุลินทรีย์ตัวดีๆอยู่เนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักเองเนี่ยมันก็จะทำให้แหล่งกบดานของตัวดีมีเยอะเมื่อจุลินทรีย์ตัวดีๆอยู่เยอะมันก็จะไปช่วยกำจัดเชื้อราให้แต่อย่างไรก็แล้วแต่สภาวะแวดล้อมนี่ต้องเอื้อกับจุลินทรีย์ด้วยเนาะ ที่ไม่เอื้อก็คือ รดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำจนดินฉ่ำดินแฉะครับแฉะตลอด จุลินทรีย์ตัวดีๆมันก็ต้องการอากาศ <laughs> และตัวไม่ดีมันอับอากาศมันชอบนะกำลังมันจะมากตอนที่อับอากาศน้ำแฉะโพรงอากาศในดินเป็นศูนย์ ตัวท็อปตัวอะไรพวกนี้มันจะอยู่ได้ดีแล้วก็ตัวดีกำลังอ่อนมันก็หนีไปอยู่ข้างนอกไปขึ้นบนที่มีอากาศนะ แม้แต่ราเขียวรั่ว BS เองก็มาอยู่ที่มีอากาศเนาะ จะไม่ลงไปรักษาจมอยู่ใต้ข้างล่างก้นถุงแล้วครับ ไม่รักษาให้หรอกเพราะว่ากำลังของตัวร้ายมันมากกว่านะถ้ารดน้ำแฉะ มันก็ต้องขยับขึ้นมาก่อนให้โศกน้ำแล้วมันถึงจะไปช่วยนะครับ มันลงไปแล้วเพลียงพล้ำมันก็ไม่ลงไปเหมือนกันเนาะ มันก็ปล่อยให้ตัวไม่ดีกินไปได้ถึงไหนที่มันมีอากาศมันเข้าไปช่วยได้มันก็ไปช่วยตรงนั้นครับ มันไปคอยดักจับอยู่ตรงนั้นครับ ตรงที่มีอากาศให้มันอยู่อาศัยได้ด้วย ครับนั่นคือการทำงานของจุลินทรีย์เราต้องเข้าใจมันด้วยเนาะ ในมูลสัตว์หนึ่งก้อนมันก็จะ เป็นทั้งแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งหลบซ่อนภัยอะไรต่างๆนะขี้มูลสัตว์แต่ละก้อนเนี่ยก็เป็นเหมือนบ้านของจุลินทรีย์ เมื่อจุลินทรีย์เกิดกินอยู่อาศัยหลับนอนในเนี้ย การขับถ่ายการ ย่อยของมันเนี่ยมันก็จะเกิดก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะเกิดความร้อน เกิดไอความร้อนอยู่ถ้าเกิดเราเอาไปตั้ง ตรง กองตรงที่รากกำลังยื่นมาเนี่ย มันจะทำให้ความร้อนเนี่ยทำให้รากไหม้ ในกองปุ๋ยหมักเนี่ยไข่ไปหมกไว้สัก2-3 วันนี่ไข่สุกนะครับในกองปุ๋ยหมักกองใหญ่ๆครับ แล้วรากจะไม่เปื่อยนะครับ รากเปื่อยดำแน่นอนนะครับ สำหรับต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางทีก็กระสอบมาตั้งทั้งกระสอบผ่ากระสอบ อย่างเงี้ยสมมุติ กระสอบแล้วก็ผ่ากรีดแค่เนี้ยแล้วก็เอาที่รอยกรีดเนี่ยคว่ำลง <laughs> คว่ำลง ปุ๋ยอยู่ในแล้วมันก็เข้ามากินเองนะ ครับแล้วก็ให้เป็นจุดเป็นจุด มันถ้าหว่านนี่มันจะทำลายรากนะเมื่อ ร้อนตรงไหนถ้าสมมุติเราหว่านไปมันก็จะทำลายรากตรงนั้นเนาะ แต่รากที่ออกมานอกๆแล้วมันก็ยังไปต่อนะมันจะไม่เฉพาะตรงนั้นมันก็ยังมีส่วนดีๆตรงอื่นที่ยังประคองส่งอาหารอะไร ได้อยู่มันก็จะไม่กระทบอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่สำหรับต้นเล็กๆเนี่ย รากที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยออกมาปุ๊บมาเจอความร้อนจากปุ๋ยปั๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบที่เห็นได้ชัดเนาะที่มาถามผมนี่ก็ไปเห็นเพื่อนใน Facebook ที่เขาโพสต์กันมานะ ผมก็ตามก็ไปดูเห็นเขาก็ <laughs> แม่ก่อนเอามาโพสต์ก็ตัดเหมือนกันเนาะ <laughs> ตัดเหลือครึ่งใบเหมือนกันเนาะที่ตัดครึ่งใบนี่แสดงว่าไหม้แล้วเหมือนกันรากอะ <laughs> รากดำเลยเหมือนกัน <laughs> มันความร้อนมันทำให้รากเปื่อยเนาะรากเปื่อยแล้วก็ใบก็ไหม้ครับมันก็สามารถทำได้เนาะแต่ว่า เขาใส่ห่างๆโคนเนาะไม่ใส่ชิดโคนครับ ไม่ใส่ชิดจ่อลงไปใส่เผื่อไว้ล่วงหน้า คือขวักดินหย่อมนั้นไว้ก่อนที่รากยังไปไม่ถึงอ่ะ จุลินทรีย์ย่อยอะไรเสร็จทำงานเสร็จหายร้อนแล้วก็พอดีรากจะไปถึงมันก็ได้กินพอดี <laughs> กินได้ง่ายๆพอดี มันก็สามารถทำได้เนาะแต่ถ้าใส่ใกล้ชิดโคนนี่ ผมกล้ารับประกันได้เลยว่าแน่นอนใบไหม้แน่นอน ที่เห็นน่ะ ถ้าใจดีแหวกลงไปดูที่รากดำแน่นอนครับ สองอย่างนี้ต้องเกิดแน่นอนถ้าใส่ใกล้รากครับแต่ถ้าใส่ไกลๆนี่โอเคเป็นจุดๆเนี่ย พอได้อยู่ ใส่แล้วพอรดน้ำนี่มันแพร่เข้าที่รากเนี่ยแพร่เข้าในใหญ่แพร่เข้าในเนี่ยมาโดนรากแล้วก็เดี๋ยวจะใบไหม้เหมือนกันครับ ก็พอจะเข้าใจเนาะสำหรับคลิปนี้โดยความห่วงใย คือจริงๆแล้วเชื้อราไม่ใช่ประเด็นหลักเชื้อรา ถึงไม่ใส่ขี้วัวมันก็มาอยู่แล้วแต่ใบมีแผลเนี่ยมาได้หมดแล้ว <laughs> มากับอากาศมากับน้ำฝน มากับดินที่ท่านซื้อมาเนี่ย มีอยู่ทุกดินอยู่แล้วเนาะ <laughs> พวกเชื้อราเนี่ยมีอยู่ทุกพื้นที่อยู่แล้วมาได้หมดแต่ถ้าใบมีผงมีแผล ประเด็นหลักของมูลสัตว์ก็คือความร้อนนะครับความร้อนจากกระบวนการหมัก ต้นใหญ่ๆอาจไม่กระทบเพราะมีรากอื่นที่ทำงานได้ดีอยู่ สำหรับพวกมังคุด ผมก็ใส่มูลสัตว์ที่ไม่ได้หมักเหมือนกันนะที่หมักแล้วเนี่ยมาใส่พวกทุเรียน ที่ยังไม่ได้หมักที่ผมใส่มังคุดที่ใส่มังคุดเพราะว่ามังคุดรากมันลึกแต่ทุเรียนไม่ได้รากมันอยู่ผิวดิน <laughs> รากอยู่ผิวดินนี่กระทบแน่ถ้าต้นเล็กๆนี่เห็นผลชัดเจน จุดเป็นจุดตายอยู่ที่คอดินตรงนั้นครับ <laughs> ถ้าฝนตกๆเนี่ยพยายามเปิดคอดินไว้ให้เหมือนกับต้นเล็กๆอย่างเงี้ยที่เปิดโชว์ปากถุง ถ้าฝนตกจัดๆเนาะเปิดคอดินบริเวณ ให้โผล่รากทิพๆเนี่ยดูครับ เปิดเนี่ยรากอากาศเพียบเลยตามคอดินเนี่ยสังเกตดูดิ จะมีรากอากาศเพียบ มัน อย่างน้อยๆเมื่อแดดส่องถึงตรงเนี้ย เชื้อรามันก็ขึ้นลำบากพอแดดส่อง <laughs> ขึ้นไปคอดินไปกินเนี่ย ไป ตามมุมอับอะไรเนี่ยมันก็เข้าลำบากเพราะแดดมันส่องเนาะ เปิดให้มันโล่งๆตรงเนี้ยโรคภัย มันก็จะปลอดภัยจากโรค ของผมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรมาก ตอนที่ก่อนฝนจะตกหนักๆนี่ก็มาแหวกไอ้เนี่ย แหวกตรงคอดินเนี่ยแล้วตรงเนี้ย ใบจะมีเท่าไหร่ก็ให้มันมีไป <laughs> ก็ไม่นั่นแล้วก็อาศัยความลาดเทแล้วก็เปิดช่องนะ เปิดช่องทางให้น้ำมันไหลตรงไหนที่เป็นที่ต่ำ ไหลลงสะดวกมันจะได้ไม่ อมตรงเนี้ยคอดินเนี่ยจุดตายมันเลย อย่าให้ตรงเนี้ยมันเปื่อย ในสวนยางพาราเป็นรากนุ่งรากเน่ากันง่ายๆเพราะนี่เขาแฝนจอกไว้ตรงนี้ น้ำในจงในจอกอะไรหล่นลงไปเนี่ย <laughs> มันก็ทำเป็นทั้งกรด มันจะทำให้เชื้อรา มาง่ายๆครบองค์ประกอบเลยโคนรก แลกเปลี่ยนอากาศลำบากดินเป็นกรดด้วย บางทีหน้ายางตายนุ่งตายนึ่ง มันเริ่มมาจากคอดินนะครับอันตราย รักษาคอดินให้มันแลกเปลี่ยนอากาศดีๆเนาะ ต้นที่อยู่ในที่ลาดชงลาดชันมีทางน้ำไหลผ่านดีๆเนี่ยมันจะปลอดภัยจากโรคครับ ทุเรียนผมไม่เป็นโรคสักต้นนะครับ อาจมีรอยแตกลายงงลายงาเพื่อการขยายบ้างไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ รากแตกขยายยังไงก็ไม่เป็นโรคนะครับไม่มีจุดดำตาม โคนต้นอะไรดูของผมต้นสะอาดทุกต้นครับ ต้นนี้ไม่มาแหวกนานแล้ว <laughs> ดูสะอาดทุกต้นไม่มีนี่ขนาดว่ามีร่องรอยตัดหญ้าโดน <laughs> ตัดหญ้าโดนก็ไม่มี ขนาดมีแผลเนาะเชื้อยังไม่เคยเข้าเลย <laughs> สะอาดเยี่ยมอ่องทุกต้นครับ เยี่ยมอ่องทุกต้นครับไม่มีสักต้นครับ ที่จะเป็นทุ่งเป็นท็อป ไม่มีร่องรอยท็อปนะครับ มีรอยตรงรอยแตกแต่ท็อปไม่มีนะครับ ปลอดภัยหมดทุกต้นครับสะอาดเอี่ยมอ่องทุกต้น <laughs> ขาวสะอาด ไม่มีรอยแตก ติดท็อปเทิบอะไรไม่ได้กินนะ หมอนสีรุ้ง <laughs> ต้นเริ่มเทิมเลย ให้เปรียบเทียบโคนต้นกับขาผม กี่ปีแล้วไม่รู้ครบรอบครบขวบแล้ววันนี้วันวิสาขะ ปลูกแบบขี้เกียจ <laughs> โดนบังแสงเช้าด้วยต้นนี้ โดนเฉพาะเสียงแสง 11 โมงถึงเที่ยง <laughs> ไว้กิ่งต่ำ <laughs> จากที่มันแผนซ้ายแผนขวานี่เริ่ม ขยับมา มีกิ่ง มาทางนี้แล้ว <laughs> เปลี่ยนทิศบ้างแล้ว ปลูกแบบเทวดาเลี้ยงเนาะเนี่ยผมมาตัดแต่งกิ่งแล้ว ที่จริงกิ่งมันเยอะกว่านี้ตัด เนี่ยวันนั้นลืมตัดกิ่งนี้ <laughs> เห็นใบมันเหลือน้อยก็เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนยังไงก็โดนตัดแน่นอนกิ่งนี้ ข้างบนยังแต่งได้อีกแต่ขี้เกียจแต่งเนี่ยมันเยอะเกินไป แค่นี้ก็โปร่งโดนแสงทุกใบอยู่แล้ว ใบกำลังเจริญเติบโตทุกใบสำคัญถ้าโดนแสงก็ยังโอเค ให้โดนแสงทุกใบไว้ ที่เห็นดำๆพวกนี้พวกสาลงสาลายพวกไอ้นี่นะ ไม่ใช่ราแล้ว พวกสาลายเขม่าสาลาย ขูดออกขูดออกทั้งนั้นครับ พวกนี้พวกกาฝากอยู่แล้วทำร้ายเจ้าเรือน รากเลือกนี่สกอตไบรท์ขัดได้นะ ถ้า ไม่ต้องการให้มันมีสกอตไบรท์มาขัดได้ ขูดออกขูดออก พวกสาหร่ายนี่รากมันยังลึกลงไปใต้ผิวเปลือก แต่ไลเคนพวกนี้พวกไลเคนพวกนี้ ไม่มีรากอย่างลึกไม่ทำร้ายเจ้าเรือน ไม่ดูดน้ำเลี้ยงเจ้าของบ้านเนาะ เนี่ยจัดว่าเป็นกาฝาก กาฝากก็คือ แทงรากอย่างลึกลงไปเพื่อดูดน้ำเลี้ยง เข้าท่อ โฟเอ็มไซเลมเพื่อจะดูดน้ำเลี้ยงของเนี่ยของต้นทุเรียน ต่างกับนี่ นี่คือไลเคนไลเคนไม่ดูดเนาะ ไลเคนอยู่ตรงไหนจุดเนี้ยสมมุติไลเคนอยู่จุดนี้ จุดนี้รับประกันได้เลยว่าถ้าแมลงเจาะจะไม่เจาะจุดนี้ <laughs> เพราะ ในไลเคนนี่มันมีราขาวๆ ราขาวๆอย่างนี้อยู่ราขาวเนี่ย ราขาวเนี่ยมันจะมี สารที่ป้องกันแมลงอยู่ด้วยนะ สังเกตรากขาวๆมันจะอยู่ล้อมนอกของไอ้สีฟ้าๆเขียวๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นทั้ง เหมือนคล้ายๆไมโครไรซ่า ที่หาน้ำหา ธาตุอาหารให้กับ <laughs> ไอ้สาหร่ายที่อยู่ในนี้มันถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ด้วยกันในวงเดียวกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพอจะเก็ตขึ้นมาบ้างเนาะสำหรับมูลสัตว์ ว่าทำไมคนอื่นใส่ได้แล้วเราใส่ไม่ได้นะ เราชอบใส่ใกล้โคน <laughs> ถ้าใส่ฝากดินไว้ก่อนอ่ะเนี่ยเผื่อว่าสักเดือนแล้วรากถึงจะไปถึงอ่ะมันจะปลอดภัย <laughs> และใส่เป็นจุดเป็นจุดเนี่ยเป็นหย่อมๆเว้นที่ว่างๆให้ รากได้อิสระบ้างไม่ใช่ไปล้อมกรอบให้มัน ด้วยความร้อนเนาะไม่ใช่เอาไฟไปล้อมกรอบให้มันถ้าเกิดหมักแล้วเนี่ยจะล้อมกรอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าใส่ให้ใกล้รากมากไป การใส่ปุ๋ยที่ดีเนี่ยเผื่อ ล่อรากเนาะล่อให้รากไปหาเองไม่ใช่ไปบังคับให้มันกินนะครับ มันจะปลอดภัย